สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูเกี่ยวกับมันฝรั่งอีกค่ะ จะมาทำเคซาติญ่าสไตล์เจมังสวิรัติ เคซาติญ่าเป็นพิซซ่าสไตล์แม็กซิกัน ทำง่ายค่ะ ทานเป็นอาหารเช้าหรืออาหารว่างได้ มาค่ะ มาดูกัน เราจะใช้มันฝรั่งอยู่ที่หนึ่งหัว หัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยกรัม ปอกเปลือกค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง แต่ก็ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เอามาต้มในน้ำเดือด เราก็จะใช้เวลาในการต้ม สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็มาแช่โปรตีนเกษตรเพื่อเพิ่มโปรตีนก่อนค่ะ ก็จะใช้โปรตีนเกษตรแบบนี้ค่ะ พอดีมีแบบนี้ จะใช้เป็นแบบแผ่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเทมเป้ก็ได้ แช่ทิ้งไว้ให้นิ่มค่ะ ต้มมันฝรั่งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็มาลองเช็คดูค่ะ เอาวัสดุปลายแหลมลองจิ้มดู จิ้มลงไปแล้วไม่ติดทะลุผ่านก็คือสุกดีแล้ว เราก็ตักขึ้นสะบัดน้ำออกให้แห้งค่ะ ใส่ชามผสมไว้ แล้วเราก็บดมันฝรั่งให้แตกออกค่ะ บดตอนร้อนๆจะบดได้ง่าย อันนี้ก็จะบดไม่ละเอียดมากนะคะ แต่ก็แล้วแต่ชอบค่ะ บางคนก็ชอบเนื้อเนียนก็บดให้ละเอียดได้ แล้วเราก็ปรุงรสค่ะ เกลือป่นค่ะ ใส่ใบไทม์ด้วยนะคะ เพราะว่าชอบกลิ่น ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พริกไทยป่นค่ะ จะใช้เป็นพริกไทยดำป่นนะคะ เพราะว่ากลิ่นแล้วก็รสแรงดี คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็พักให้เย็นค่ะ ความชื้นในเนื้อมันนี่ก็จะลดลง ทำให้เนื้อมันนี่แห้งดี แต่ถ้ายังแห้งไม่พอนะคะ ถ้าจับดูแล้วยังแฉะๆอยู่แบบนี้ค่ะ เราก็เอาเข้าไมโครเวฟอีกสองนาที เอาเข้าไมโครเวฟไล่ความชื้นออกไปอีก เนื้อมันก็จะแห้งยิ่งขึ้น นี่ค่ะ จับดูแล้วก็จะเป็นก้อนขึ้น เวลาที่เราเอามาทำไส้เนื้อก็จะได้แน่นๆ ไม่เหลวแฉะ แกะข้าวโพดค่ะ ใช้เป็นข้าวโพดต้มแบบที่เขาต้มขายก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องแช่น้ำเกลือ หรือจะใช้แบบที่เป็นกระป๋องก็ได้ค่ะ ใช้วัสดุปลายแหลม จะเป็นมีดหรือไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้ค่ะ แทงเข้าไปใต้เม็ดข้าวโพด แล้วก็งัดขึ้น ก็จะได้เป็นเม็ดสวยๆออกมาแบบนี้ หรือไม่สะดวกก็ฝานเอาได้ค่ะ เราใช้ข้าวโพดต้มครึ่งถ้วยตวงนะคะ นี่ก็คือเม็ดถั่วลันเตาค่ะ อันนี้ก็ซื้อแบบที่เขาแช่แข็งมาแล้ว อันนี้ก็ต้มสุกมาแล้วนะคะ เราก็จะใช้ครึ่งถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ เราก็จะใช้ครึ่งหัว ก็จะหั่นตามยาวให้ชิ้นเล็กลงก่อนค่ะ แล้วก็หั่นอีกค่ะ หั่นตามขวางให้เป็นชิ้นเล็กลงอีก ให้กว้างประมาณสักครึ่งเซนค่ะ อันนี้คนทานเจทานไม่ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ค่ะ คนทานมังสวิรัติทานปกติใส่ได้ปกติเลยค่ะ โปรตีนเกษตรที่แช่ไว้นิ่มลงแล้วนะคะ เราก็เอามาล้างค่ะ ขยำขยำด้วยนะคะ เพื่อเอากลิ่นถั่วออก ก็จะล้างน้ำสักสองรอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบน้ำออกให้แห้ง เอามาหั่นค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กลง เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ทีนี้ก็จะผัดไส้กันแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันใส่ไม่มากค่ะ ไส้จะได้ไม่แฉะเกินไป วันนี้ได้กระทะมาใหม่ค่ะ สีสไตล์มินิมอล เป็นหินไมฟาน เขาเคลมว่าไม่ติดกระทะ กระจายความร้อนได้ดี ใครสนใจกระทะเข้าไปดูลิงก์ในช่องอธิบายคลิปได้นะคะ ไม่ใช้น้ำมันก็ได้ แต่เราก็จะใส่ค่ะ เพื่อให้อาหารของเราดูน่าทาน ผัดโปรตีนเกษตรให้สุกให้นิ่มลงค่ะ แล้วเราก็เอาหอมหัวใหญ่นี่ค่ะ ใส่ลงไปผัดด้วย ก็จะผัดหอมหัวใหญ่นี่ค่ะ จนสุกใส คนทานเจก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ กระทะแห้งไปนิดนึงค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปเพื่อให้ผัดได้ง่าย หอมหัวใหญ่สุกใสดีแล้ว เราก็ใส่ถั่วลันเตาค่ะ แล้วก็ข้าวโพด ใบไทม์ค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ คนไม่ชอบหวานลดลงค่ะ เหลือครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่น ซอสพริกเจ กับซอสมะเขือเทศเจค่ะ อันนี้ตวงรวมกันไว้แล้วนะคะ ใครชอบรสเผ็ด รสเข้มข้น ปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ เราก็จะผัดให้เข้ากัน ให้เนื้อแห้งๆค่ะ ซื้อกระทะเขาก็จะแถมตะหลิวมาให้ด้วย อันไม่เล็กนะคะ ใหญ่พอดีผัดเลยค่ะ อันนี้ก็ผัดจนแห้งดีแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่รวมกับมันที่เราบดไว้ค่ะ แล้วก็คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนผสมให้ทั่ว รสจะได้กระจายเสมอกัน ก็จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้ แล้วเราทีนี้ก็จะมาห่อด้วยแป้งตอร์ติญ่ากันนะคะ บนแผ่นแป้งตอร์ติญ่าเราก็จะเพิ่มรสเข้มข้นด้วยซอสพริกเจ แล้วก็ซอสมะเขือเทศเจค่ะ ก็ใส่มากน้อยก็ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตรงซอสมะเขือเทศเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นซอสพิซซ่าได้นะคะ สำหรับคนที่ทานได้นะคะ ทาให้ทั่วแผ่นค่ะ แล้วเราก็ใส่ไส้นี่ค่ะ ลงไปประมาณสองช้อน ก็ตามที่เราทานค่ะ มากน้อย เกลี่ยให้แบนๆค่ะ หรือเราจะเอาไส้เนี่ยค่ะ ใส่ทาให้ทั่วแผ่นเลย แล้วก็เอาแป้งอีกแผ่นหนึ่งค่ะ มาประกบข้างบนก็ได้ ใครทานชีสได้ก็เพิ่มมอสซาเรลล่าชีส หรือเชดดาร์ชีสลงไปได้ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วทานได้เลย เพราะว่าแผ่นแป้งเราทำเอง เราทำสุกแล้วค่ะ ทานแบบนี้ได้เลย แป้งก็จะนุ่มเหนียว แต่ถ้าเราอยากทานให้มีความกรุบกรอบหน่อย หรืออยากทานให้ร้อนหน่อยก็เอาไปจี่บนกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อย จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เพื่อจะให้แป้งเนี่ยมีความกรุบกรอบ เราก็ใส่นิดหน่อยค่ะ กระทะร้อนแล้วเราก็เอาเคซาติญ่าลงนาบกับกระทะค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ เราก็จะจี่ให้ด้านล่างนี่ค่ะ มีความเกรียมเหลือง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็พลิกเอาอีกด้านหนึ่งลงจี่ค่ะ อันนี้เติมน้ำมันได้ตลอดนะคะ ก็พลิกกลับไปกลับมาค่ะ จนเกรียมเหลืองตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นทานได้เลยนะคะ จะเกรียมมากน้อยก็อยู่ที่เราทานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคซาติญ่าในสไตล์ของเจมังสวิรัติ ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ จะเป็นโปรตีนจากพืช ก็คือถั่ว แล้วก็โปรตีนเกษตรที่เราใส่ลงไป ซึ่งเราก็อาจจะเพิ่มเห็ดได้อีกนะคะ ทานเป็นอาหารเช้าได้ค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายๆได้เร็วๆเลย โดยที่เราทำไส้เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ พอจะทานก็เอาออกมาห่อ แต่ถ้าจะเก็บนานต้องแช่แข็งนะคะ ห่อเสร็จแล้วเราก็ทานได้เลยค่ะ เจ มังสวิรัติ หรือคนที่อยากจะทานผักก็ทานได้เลยค่ะ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลย แป้งตอร์ติญ่าที่เราเอามาห่อเนี่ยนะคะ เราทำขึ้นเองค่ะ หรือจะซื้อเอาก็ได้นะคะ แผ่นแป้งตอร์ติญ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลงให้นะคะ เรามาชิมกันนะคะ แผ่นแป้งตรงที่โดนน้ำมันเกรียมๆก็จะมีความกรุบกรอบค่ะ ส่วนตรงที่ขาวๆก็จะมีความนุ่มเหนียว รสชาติของไส้ก็จะกลมกล่อม อร่อยมากค่ะ หนึ่งแผ่นนี่อิ่มได้เลยนะคะ ค่ะ ลองทำทานนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็พบกับคุณนายเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ